เราต้องยืนด้วยเหรอ ตรงนี้เหรอ ยืนตรงไหนอะครับ
ใกล้ๆกัน
ตรงนี้
โอ้โห
อ๋อยืนข้างหน้าเลยใช่
อ๋อข้างหน้านะ
ครับผม
แล้ว วันนี้ทำไมมาทำอะไรกันเยอะแยะเนี่ยครับ โอ้
อันนั้นเป็นไว้ทำไมตรงนั้นอะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หนึ่งสองสาม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พวกเราสกายนานิ ศิลปินหน้าใหม่ นี่
ครับนะ
คุณยังจำได้ไหมเนี่ย
จำอะไร
ศิลปินหน้าใหม่ดูโอ S อะไร
S to the N let's go
ฮะ
โอเค
ครับผม
หัวเราะแห้งมาก
เป็นยังไงกันบ้างครับ
ร้อน
ร้อน
โอ้ อ๋อหล่อเขาบอกว่าหล่อ
โอ้ไม่ได้มาทำอะไรแบบนี้กันนานอ๋อผมพูดตลกเหรอ
หนาวจะตาย
ไม่ตลกครับไม่ได้มาเจอนานเนาะ
สกายพูด ครับผม
นี่วันนี้เดี๋ยวมีรวมพลด้วย
อ่าตื่นเต้นมาก
ใช่ เจอกันล่าสุดน่าจะงานหนังสือเหมือนกัน ใช่ไหมรอบที่แล้ว
ใช่
หมายถึงเจอแฟน
ใช่
ๆเนี่ยแต่เมื่อกี้ขับรถมา แล้วขับจอดคันหนึ่งโอ้ป้ายแดง ป้ายแดงมัน เตะตาเหลือเกินสีแดง
เห็นเลยอ่ะเริ่มเลย
เอ้ยผมไปส่งคุณบ้านได้นะ
แล้วก็ไม่บอกผมอุตส่าห์ขับมา เอ๊ะนึกว่าจะประหยัดค่าน้ำมัน บอกไม่ทัน
ส่งมาเป็น
ครับ
ขับคล่องยังครับ
ก็ พอได้ พอได้บ้างก็ผมไม่รู้อะไรผมถามคุณก็ได้
เอาแต่เมื่อกี้ ที่พูดไม่ใช่อย่างนี้นะเมื่อกี้บอกโหขับขึ้นมาอุ้ยสกายกูเสียวมากเลย โอ้โหเป็นโคตรแคบเลย
ก็พอได้ไงมันก็ยังแบบรู้สึกตื่นเต้นอยู่ตื่นเต้นอยู่ว่ารู้สึกว่า
เออ
ตัดสินใจนานมากกว่าจะกล้าทำอะไรแบบนี้ใช่
ครับ
แต่เราต้องโตแล้วไงก็เลยแบบ
เออ นี่คือซื้อปุ๊บแล้วก็ใบขับขี่ปั๊บได้มาเลย
ใช่แล้วก็ไปขับขี่ปั๊บ
โอเคเขาส่งสัญญาณมาว่าเซ็นเถอะอย่าพูด
อ๋อโอเคครับโอเคครับ
เดี๋ยวไปพูดกันตอนรวมพลนะ
ได้ได้ได้ครับ
อืมไม่คุณและชิลิกลัว ตอนนั้นนี้ไปพูดกับสกายว่าอะไร
อ๋อนี่เพลงเรานี่ใช่ป่ะที่
กูเสี่ยวมาก
ใช่
ขึ้นฮะ
ไม่ ใช่ไหมนะ
ขึ้นที่อย่างเงี้ยฮะ ได้เหรอคำนี้จริงเหรอมั้ง ใช่หรอ
แต่งตัวมาไม่นัดเลยนะ
ไม่คือวันนี้รอบบ่ายผมเป็นมีไลฟ์ไงผมกลัวออกไปทั่วโลกผมก็เลยต้อง
อ๋อ เท่เท่หน่อย
ไม่เรามาเปิดตัวแบบดังด้วยนะเพราะว่าเรา
ปึ้ง
มาก็บอกแล้ว พวกเปิดตัวเสียงดังอยู่นะ ดาราดัง พี่ได้ยินไปแล้วประเด็นอ่ะ เราได้คุยว่าอะไร คือเรียกถ่ายอันที่นางงาม ไปเดี๋ยวดูก่อน คนนี้คือคนสุดท้ายเหรอ เอ้ยขึ้นแล้วขึ้นแล้ว โอ้ย เอาไปไหนอะ ขอนั่งไปก่อนเอาไปต่อคน101กับ102ปะ
เจ้าตัวแสบไม่ต้องเลย วันนี้มีคนมาฟ้องเยอะมากนะ ใช่ไหม ไม่ต้องนั่งเลยมาลุกก่อนลุกคุยกันดีๆก่อน ลุกคุยกันดีๆมีคนบอกว่าเราดื้อมากจริงไหม แล้วเราบอกว่าวันนี้เราน่ารักมากเรามีแต่คนแกล้งจริงไหมครับโอ้โหปาดน้ำตาเลย หรอมีคนแกล้งเราเยอะเลยเหรอ
เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น
แต่
โยนรูปอีกโยน
อาจารย์ พี่ๆมาบอกว่า พี่ๆมาบอกว่านีออน่าดื้อมาก
คนไหนเมื่อกี้คนไหนครับคนนี้เหรอ
ไม่ใช่ใช่ไหม
คนนี้เหรอ คนสีฟ้าเหรอ
โอ้ย
หลายคดีนะเนี่ยวันนี้ได้ข่าว ครูห้องปกครองมาฟ้องเต็มเลย
คือ วันนี้อ้อนผิดปกติมากตั้งแต่มาถึงแล้วอ้อนเยอะมากทำตัวผิดปกติมาก
แปลกๆนะวันนี้ ทั้งคู่เลย
ทั้งสมายนีออน่าเลยอ้อนผิดปกติมาก แล้ววันนี้เพื่อนๆมาบอกว่านีออน่ากับสมายแกล้งเยอะมากจริงไหม จริงไหมครับ ห้าม
งั้นเมื่อกี้
ห้าม
นานี้มาเล่าให้ฟังว่าสมายกับนีโอน่าไปรุมตืบเพื่อน
ใช่ไหมมีคนบอกว่าสมายนีออน่าไปรุมกระทืบเพื่อนหรือเปล่าได้ไปทำไหม
ไปรุมใคร อันนี้ไม่ดีนะอันนี้ไม่ดีนะอันนี้ไม่ดี
อันนี้ไม่เอานะไม่เอานะขอโทษเพื่อนหรือยัง โอ้โอ้
โอ้
โอ้ สมายสมาย แต่ห้ามทำแบบนี้อีกโอเคไหมครับ โอเคไหม อยากให้เพื่อนมาฟ้องอีกนะ แล้วเวลามาคุยด้วยบอกมีแต่เพื่อนสนิทโอ้โห เพื่อนสนิทเยอะแยะเลยเห็นเพื่อนเพื่อนมาฟ้องเต็มเลย
เราสู้กับเขาแล้วชนะไหม
เฮ้ย โอเคนะไม่ทำแบบนี้แล้วนะโอเคไหมมีอะไรต้องช่วยเหลือกันวันนี้ได้ดูแลสมายไหม ดูแลใช่ไหมครับ
อันนี้เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะอันนี้แบบเอาจำนวนเข้าสู้ไม่ดีเนาะ
เก่งมาก
ถือว่าเป็นฝาแฝดแล้วแบบทำอะไรกัน
ต้อง
อย่างไม่ได้นะ
ขอโทษแม่แม่หรือพ่อพ่อคนอื่นด้วยนะครับ
ใช่
ถ้าเผลออะไรไม่ดีต้องขอโทษใช่ไหม
ขอโทษพ่อพ่อแม่แม่ลูกคนเดียวด้วยครับ
ขอโทษแทนได้ไหมขอโทษ
แฝดนรกด้วยครับ
เฮ้ย จะไปเรียกอย่างนั้นไม่ได้ เดี๋ยวลูกมีปมนะ ไม่เอาโอ้ไม่ใช่นะเราสุดหล่อสุดเท่โอเคไหม แต่ละวันนี้ใครติดโบให้หนูเนี่ย ใครครับ อ๋อพี่ทีมงานเหรอเราอยากติดไหม อ๋อไม่อยากใช่ไหม โอเค เห็นตอนนี่ไม่อยู่เห็นกระโดดดีดามากตอนติดอะ อะไรครับสมายสมายอะไรอ๋อเช็ดน้ำตาให้พี่เหรอ โอ้โห รักกันมาก เดี๋ยวนี้ไม่ตีกันแล้วไปตีคนอื่นแทนโหดทุกคนมาก ไม่แบบนี้แล้วเนาะโอเคไหมสัญญากันก่อนมาสัญญากันมา สัญญาหน่อยเดี๋ยวสองสามขอกอดทีนึงไม่เจอนานคิดถึงมาก มาก่อนหน่อย
ครอบครัวนี้ทิ้งฉันแล้ว
เออ โอ้
โอ้ยโอ้ยอบอุ่นเหลือเกิน อบอุ่นไปแล้ว นี่สินะสิ่งที่ลูกคนอื่นต้องเจอ เมื่อกี้
<laughs>
โอ้โห
เก่งมากเก่งมาก
ทุกคนจริงๆ อ่ะ วันนี้ก็ดีใจที่ได้เจอทุกคนนะ
ครับวันนี้ดีใจมากๆนะครับที่มีโอกาสได้มาเจอทุกคนนะ สมัยเนียวน่าดีใจไหม
โอ้ อ่ะเดี๋ยวไปเจอกันต่อที่โรงพลดีกว่านะครับเพราะว่าเดี๋ยว วันนี้
ครับ
ต่อจากเรายังไม่จบแค่นี้นะครับ
เอายังไม่จบเหรอ
ใช่ครับ
มีเซอร์ไพรส์
มีโชว์ต่อครับ
ว้าว
จากดาวรุ่งพุ่งแรงนะครับสองคนนะครับ
ครับ อ๋อผมเห็นเขา
เมื่อกี้เห็นใช่ไหมตอนแต่งหน้าอยู่เขา
ใช่คือ
สอง
นั่งฟังเลยผมนั่งฟังคือสุดยอดมากสุดยอดมากอยากให้ทุกคนอยู่ฟังกันก่อนนะครับ ใช่ครับ อยู่ฟังกันก่อน ฮะ
ได้ครับเดี๋ยวไปดูโชว์จากฟอร์ดฟุกแล้วก็น้องหลุยนะครับผมก็
ครับผม
มาฝาก support น้องๆด้วยครับแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่รวมพลนะครับผม
ครับเดี๋ยวเจอกันนะครับเดี๋ยวเจอกันนะครับ
แล้วก็เดี๋ยวถ่ายรูปรวมกันนะครับ
อย่าเพิ่งไปไหนครับถ่ายรูปรวมกันก่อนแล้วถ่าย
ไปแล้ว
เอาไม่เอาเดี๋ยวค่อย มาสมัยนี้เอาหน้ามา
อุ้ย พอวันนี้เดินมา
โอ้
โอ้ไม่ติดแล้วเนาะน่าจะโดนบัง
เอายัง หนึ่ง
เอ้ยแล้วทำไมยืนไกลกันจังอะ
เดี๋ยว
ยืนใกล้กันหน่อยค่ะ
หนึ่งสองสาม
โหนางจะทำท่า ใช่ที่เราแรง
วิดีโอนะครับวิดีโออีกรอบสมัย นอนลงไปเร็ว
ลงบันไดเลื่อนก็ได้มั้ย
โอ้ชอบหัวเดียวหน้า ตัว เรือ เย้
เย้
มากมาก
เก่งมาก อ่ะลุกได้ไหมเนี่ย ลุกได้ไหม ไม่ได้ละ
สบาย มอมแมมแล้วตอนนี้ อุ้ยโอ้โห
โอ้
นี่ดูแลกันอย่างนี้เหรอเนี่ย โอ้โห
เลี้ยงด้วยลำแข้ง
โอ้ย เอาลุกเร็วลุกเร็วเก่งมากเก่งมากเก่งมากเนียวน่าเก่งมากสมายเก่งมาก โอเคเดี๋ยวลาทุกคนแล้วเดี๋ยวไปเจอกันข้างล่างเนาะ
สวัสดีเราสวัสดีสวัสดี ทุก
บ๊ายบายครับไปเจอกันข้างล่างนะครับ
บ๊ายบายครับเจอกันนะครับขอบคุณครับ